ต้องแล้วครับ
มากันที่น้องๆ AF สิบสอง กันบ้างกับการบวงสรวงนะคะซีรีส์ของพวกเขาเกาะคนกล้าเกมล่าฝันค่ะ
ครับ
เอาฤกษ์เอาชัยทำพิธีบวงสรวงซีรีส์แนวผจญภัยเรื่องใหม่ล่าสุดของผู้อำนวยการผลิตสุดแนวอนันดาเอเวอริงแฮมและณภัสรินพรหมพิลา AF สิบสอง The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝันที่ลานพระพิฆเนศบริเวณหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครั้งนี้ได้ผู้กำกับอิดชีวทานภูภูสิทธิ์รักษาที่เคยฝากผลงานมาแล้วกับ AF สิบเอ็ด The Series กวนซ่าล่าฝันค่ะ
ซึ่งพวกเขาก็จะมาร่วมกันสร้างสีสันสร้างความสนุกและความตื่นเต้นนะครับ บวกกับนักแสดงนำนะฮะที่ยกทัพเหล่านักล่าฝัน True เอ เอฟ สิบสอง มาจัดเต็มครับ แถมด้วยนักแสดงมากฝีมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่คุณแคทแคทริยาอิงลิชนะครับเดียวเสกสรรสุทธิจันทร์นะครับ แล้วก็มีการ tag team เพิ่มอรรถรสกับซีรีส์เรื่องนี้อีกด้วยฮะลองฟังดูครับ
ก็โปรเจกต์นี้ก็เป็นซีรีส์ห้าตอนสั้นๆนะครับของเด็ก สิบสอง คนที่จะต้องแข่งขันกัน เป็นเหมือนเกม Survivor ครับ ก็จะมีมีความน่ากลัวของในป่า มีความสนุกบน location ที่เราไปถ่าย
มีวิธีการดันศักยภาพน้อง สิบสอง คนยังไงบ้างครับ
อ๋อแล้วก็คงจะต้อง คุยกันเยอะๆนะครับเพื่อเนื่องจากน้องเขาใหม่ด้วยเนาะก็ต้อง ก็ต้องเวิร์กช็อปกันต้องซ้อมกันเยอะๆนะครับ แล้วก็พยายามให้เขา สนุกกับงานที่ทำครับ
พอมันเป็น musical เนี่ยแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดด้วย แล้วเป็นโจทย์ที่มันเป็น adventure เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ทุนมันก็อาจจะ มากกว่าเป็น ละครดราม่าทั่วไปอะ
วันนี้มาบวงสรวงก็รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนมาเป็นครั้งแรก
ใช่ เป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราค่ะ
การมาบวงสรวงก็เหมือนกันแบบได้เริ่มเหมือนเรากำลังจะเริ่มถ่ายทำแล้วค่ะแล้วก็เหมือนกันแบบตื่นเต้นขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งตื่นตัวตื่นเต้นขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งตอนแรกคือได้ยินว่ามีการ ทำซีรีส์ขึ้นมานี่คือก็ตื่นเต้นในระดับระดับหนึ่งพอวันนี้เราบวงสรวงก็คือใกล้ใกล้วันถ่ายทำแล้ว
คือเหมือน ใช่ค่ะมัน
ใกล้จะเปิดกล้องแล้ว
ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า เอ เอฟ สิบสอง The Series คนกล้าเกมล่าฝันค่ะ ใช่ค่ะก็จะ on air ประมาณพฤษภาคมปีหน้าค่ะ แต่จะเปิดกล้องเดือนหน้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะรับรองว่าสนุกแล้วก็น่าสนใจรวมไปถึงการผจญภัยนี่แน่นอนว่ามันแน่นอน
AF12 The Series เกาะคนกล้าเกมล่าฝันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัยรุ่น สิบสอง คนที่ต่างคนต่างมา ต่างความฝัน โดยการบุกป่าฝ่าฟันอุปสรรคทำภารกิจร่วมกัน เพื่อความฝันและความหวัง ถึงแม้จะเป็นเกมการแข่งขันในความยากลำบากย่อมก่อเกิดมิตรภาพที่ดีเสมอ และพวกเขาต้องเลือกระหว่างมิตรภาพหรือการเอาตัวรอด ความรักหรือชัยชนะ
ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะเปิดกล้องในเดือนธันวาคมนี้ครับ และก็แฟนๆ สามารถติดตามรอชมกันแบบเต็มๆ ได้นะฮะในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางช่อง True for You ครับ
ฟังแล้วแบบ